สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นกฎหมายน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีกรณีศึกษาเกี่ยวกับการเลิกจ้างที่ น่าสนใจมากค่ะ เกี่ยวกับลายเซ็นแค่คำเดียวจริงๆ
ครับผม เป็นเรื่องที่เจอกันได้บ่อยเหมือนกันนะครับ
คำถามก็คือว่าถ้าลูกจ้างลงชื่อในหนังสือเลิกจ้าง แค่ว่ารับคำสั่งเนี่ยนะคะ ไม่ได้เซ็นตรงที่บอกว่าสละสิทธิ์ เขาจะยังฟ้องนายจ้างเรื่องเลิกจ้างไม่เป็นธรรมได้อยู่ไหม
ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนแต่สำคัญมากครับ เพราะการแสดงเจตนาผ่านลายเซ็นเนี่ยมันมีผลผูกพันทางกฎหมายเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากคำพิพากษาศาลแรงงานกลาง แล้วก็ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษด้วยค่ะ พร้อมกับบทวิเคราะห์ข้อกฎหมาย เพื่อให้เราเข้าใจชัดๆ ไปเลยว่า เจตนาหลังลายเซ็นแบบนี้ มันส่งผลยังไง
ครับ มาดูกันเลยครับ
โอเคค่ะ มาดูรายละเอียดกัน เรื่องนี้เป็นกรณีของวิศวกรอาวุโสท่านหนึ่ง เงินเดือนก็ 58,000 บาทค่ะ ถูกนายจ้างเลิกจ้างไป
ครับผม
เหตุผลที่นายจ้างให้คืออะไรครับ นายจ้างอ้างว่ามีการปรับโครงสร้างองค์กรค่ะ ต้องยุบส่วนงานที่วิศวกรท่านนี้ทำอยู่ แล้วก็อ้างไปถึงปัญหาผลประกอบการโดยรวมของกลุ่มบริษัทแม่ด้วย
อ๋อ อ้างเรื่องผลประกอบการกลุ่มบริษัท
ใช่ค่ะ แต่ว่าจุดสำคัญมันอยู่ที่ตัวหนังสือเลิกจ้างนี่แหละค่ะ
ครับ ในนั้นเขียนว่ายังไงบ้างครับ
นอกจากเหตุผลที่ว่ามานะคะ มันมีข้อความที่แบบว่าเขียนในทำนองว่าลูกจ้างรับทราบเหตุผลแล้วนะ เข้าใจพอใจในเงินชดเชยต่างๆ ที่ได้รับ แล้วก็จะไม่ติดใจเรียกร้องหรือฟ้องร้องอะไรอีกต่อไป
อือหือ ก็คือมีข้อความให้สละสิทธิ์ฟ้องร้องชัดเจน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีช่องให้ลงชื่อรับทราบและยินยอมตามนั้นเลย
ครับผม แล้วลูกจ้างทำยังไงครับ
นี่แหละค่ะ ประเด็นสำคัญ ลูกจ้างท่านนี้เขาไม่ได้เซ็นชื่อตรงช่องนั้นค่ะ ใต้ข้อความที่บอกว่าสละสิทธิ์นะคะ
อ้าว แล้วเซ็นตรงไหนครับ
เขาไปลงนามในพื้นที่ว่างด้านล่างสุดของเอกสารเลยค่ะ แล้วก็เขียนกำกับด้วยลายมือตัวเองสั้นๆว่า รับคำสั่ง แค่นั้นเลย
โอ้โห เซ็นว่ารับคำสั่งในที่ว่างๆอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เซ็นพร้อมข้อความรับคำสั่งตรงนั้นน่ะ จะตีความว่ายังไง
หมายถึงว่าเป็นการยอมรับข้อตกลงทั้งหมด รวมถึงการสละสิทธิ์ด้วย หรือว่าแค่รับทราบว่าได้รับเอกสารเฉย
ถูกต้องครับ ศาลก็ต้องมาพิจารณาเจตนาที่แท้จริงที่แสดงออกมาตรงนี้แหละครับ
ๆ ซึ่งทั้งศาลแรงงานกลาง แล้วก็ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเนี่ย ท่านเห็นตรงกันเลยค่ะ
ครับ เห็นว่ายังไงครับ
ท่านวินิจฉัยว่าการที่ลูกจ้างเลือกที่จะไม่เซ็นชื่อใต้ข้อความสละสิทธิ์โดยตรง แต่ไปเซ็นที่อื่น แล้วเขียนว่ารับคำสั่งเนี่ย มันเป็นการแสดงเจตนาที่ชัดเจนเลยว่าไม่ยินยอมที่จะสละสิทธิ์ตามที่เอกสารนั้นเขียนไว้
อ๋อ ชัดเจนว่าไม่ยอม
ใช่ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าการลงนามลักษณะนี้ศาลไม่ถือว่าเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความ
แล้วสัญญาประนีประนอมยอมความนี่คืออะไรนะคะ ทวนอีกที
ก็คือข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายทำขึ้นเพื่อระงับข้อพิพาทนะครับ ไม่ว่าจะมีอยู่แล้ว หรืออาจจะมีในอนาคต โดยมักจะมีการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมสละสิทธิ์บางอย่างไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ พอการเซ็นชื่อนี้ไม่ใช่สัญญาประนีประนอมยอมความอำนาจฟ้องของลูกจ้างในเรื่องเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ก็เลยยังอยู่ครบถ้วน
ค่ะ พอประเด็นเรื่องอำนาจฟ้องเคลียร์แล้วศาลก็ต้องมาดูต่อว่า แล้วการเลิกจ้างครั้งนี้มันเป็นธรรมหรือเปล่า
ครับศาลพิจารณาข้อเท็จจริงต่อ
ใช่ค่ะ แล้วศาลก็ไปพบข้อมูลที่แบบว่าน่าสนใจมาก คือบริษัทนายจ้างเองนะคะ จริง ๆ แล้วมีผลกำไรนะคะ ในช่วงเวลานั้น
อ้าว มีกำไรเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีกำไร
การที่บริษัทมีกำไรนี่ กลายเป็นข้อเท็จจริงที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันขัดแย้งกับเหตุผลเรื่องปัญหาผลประกอบการที่นายจ้างอ้างตอนแรก
จริงด้วยค่ะ
นอกจากนั้นศาลยังไม่เจอหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับแผนปรับโครงสร้างองค์กรจริง ๆ จังๆ หรือว่ามีหลักเกณฑ์อะไรที่เป็นรูปธรรมเป็นธรรมในการคัดเลือกว่าทำไมต้องเป็นลูกจ้างคนนี้ที่ถูกเลิกจ้าง
อืม
คือการอ้างแค่ปัญหาของกลุ่มบริษัทแม่เนี่ย มันอาจจะยังไม่พอที่จะให้การเลิกจ้างพนักงานในบริษัทตัวเอง ที่ยังคงมีกำไรอยู่ แล้วก็ยังไม่มีมาตรการอื่นที่เหมาะสมมารองรับก่อนเนี่ย เป็นการเลิกจ้างที่มีเหตุอันสมควรและเป็นธรรมได้นะครับ
สรุปก็คือศาลมองว่าการเลิกจ้างในเคสนี้ เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
ถูกต้องครับ
แล้วผลเป็นยังไงต่อคะ
ผลทางกฎหมายก็คือนายจ้างต้องรับผิดชอบครับ ต้องจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ให้ลูกจ้างเป็นเงิน 812,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายด้วย
โอ้800,000กว่าบาทเลย
ครับ แต่ว่าในส่วนที่ลูกจ้างเรียกร้องค่าโบนัสเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเนี่ยศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ายังไม่มีสิทธิ์ได้รับ ก็เลยยกฟ้องในส่วนนั้นไป
อ๋อ ได้แค่ค่าเสียหายแต่ไม่ได้โบนัส
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นบทเรียนสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกเคสนี้มีอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยก็คือ การลงนามแค่รับคำสั่ง โดยเลี่ยงที่จะเซ็นตรงข้อความสละสิทธิ์เนี่ย ถือว่าลูกจ้างยังไม่ได้สละสิทธิ์นั้นจริง
ใช่ครับ และยังมีโอกาสที่จะไปสู้คดีต่อได้ ถ้าเชื่อว่าการเลิกจ้างนั้นไม่ยุติธรรม
ๆ อือฮึ
ส่วนสำหรับฝ่ายนายจ้าง เรื่องนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเลยครับว่า ถ้าต้องการให้การสละสิทธิ์ของลูกจ้างมันมีผลผูกพันจริง ๆ นะครับ ต้องมั่นใจว่าลูกจ้างได้ลงนามแสดงความยินยอมอย่างชัดแจ้งเลย ตรงข้อความที่ระบุเรื่องการสละสิทธิ์นั้น
ต้องเซ็นให้ถูกช่องถูกที่ถูกข้อความ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็ถ้าจะเลิกจ้างโดยอ้างเหตุผลทางเศรษฐกิจ หรือปรับโครงสร้างเนี่ย ต้องมีข้อมูล มีหลักฐาน มีกระบวนการที่โปร่งใส เป็นธรรม รองรับอย่างหนักแน่นเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบริษัทตัวเองยังกำไรอยู่เนี่ย การดำเนินการยิ่งต้องรัดกุมมากเป็นพิเศษครับ
ค่ะ ส่วนในมุมของลูกจ้าง บทเรียนก็คือ ต้องอ่านเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเลิกจ้างให้ละเอียดถี่ถ้วนที่สุดเลยนะคะ
สำคัญมากครับ
ถ้าไม่เห็นด้วยหรือไม่ต้องการสละสิทธิ์ตามที่เขาเขียนไว้ ก็ไม่ควรลงนามในส่วนนั้น การเขียนแค่รับคำสั่งในบริเวณอื่นของเอกสารอย่างในเคสนี้ ก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งในการรักษาสิทธิ์ของตัวเองเอาไว้ได้
ครับผม สิ่งที่น่าสนใจจากกรณีนี้คือพลังของการแสดงเจตนาที่ชัดเจนนะครับ ผ่านลายเซ็นกับข้อความแค่ไม่กี่คำเนี่ย มันกำหนดผลทางกฎหมายที่สำคัญมากๆได้เลย
จริงด้วยค่ะ มันดูเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ผลกระทบใหญ่มาก
ครับผม เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญจริง ๆ
ค่ะ มันก็ชวนให้คิดต่อไปอีกนะคะว่า ในสถานการณ์อื่น ๆ ที่อาจจะดูซับซ้อนน้อยกว่าเรื่องสิทธิแรงงานแบบนี้ การที่เราอาจจะเซ็นเอกสารไปโดยที่